สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Wealth Brief กับผมธนงขันทองครับ หุ้นอินเทอร์เน็ตของจีนนะครับ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยถูกแรงเทขายลงมาความจริงแล้วมี value ที่ดีนะครับ ทั้งนี้คือคอมเมนต์ล่าสุดของทาง Citi Global Wealth นะครับ โดย Citi Global Wealth ออกมาให้ความเห็นว่าหุ้นบริษัทอินเทอร์เน็ตของจีนนะครับมี value ตอนนี้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ เนื่องจากว่ามีศักยภาพของการเจริญเติบโตในอนาคต เนื่องจากว่ามีไซส์นะครับที่ใหญ่รวมทั้งมีตลาดนะครับที่ใหญ่รองรับอยู่ และเมื่อเทียบราคาของหุ้นของบริษัทอินเทอร์เน็ตของจีน กับหุ้นบริษัทเทคโนโลยีของสหรัฐอเมริกาแล้วหุ้นของจีนยังคงถูกกว่ามากนะครับ นี่ก็คือประเด็นที่สำคัญนะครับ หุ้นของบริษัทอาลีบาบาเซี่ยวหมีและเหมยถวนนะครับในตลาดหุ้นฮ่องกงถูกเทขายลงมานะครับร่วงลงไป 10% นะครับ 19%และ 11%ตามลำดับนะครับ แต่ว่าตอนนี้ทาง Citi Global Wealth มองว่ามีคุณค่าที่ดีนะครับ แม้ว่าทางการจีนจะออกกฎเกณฑ์นะครับมาควบคุมไม่ให้มีการผูกขาดนะครับในตลาดของอินเทอร์เน็ต หรือว่าตลาดของเทคโนโลยี แต่ว่าทางรัฐบาลจีนไม่ได้มุ่งทำลายบริษัทนะครับ เพราะฉะนั้นบริษัทเหล่านี้ยังมีโอกาสนะครับที่จะเจริญเติบโตก้าวหน้าต่อไปครับ ติดตามรายละเอียดได้จากทางเว็บไซต์ของบัวหลวงและโปรดติดตามโซเชียลมีเดียทางบัวหลวงฟันไม่ว่าจะ Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง BF Mobile Application และอย่าลืมกด subscribe ใน YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ